วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองทิศและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะปฐมบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชองค์ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานชุกชี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่หนึ่งแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า โดยทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ บริเวณฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน การสร้างราชธานีใช้ระยะเวลา สาม ปี นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นเป็นที่ประทับ และสร้างพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวังตามแบบกรุงศรีอยุธยา ตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อให้ราชอาณาจักรไทยมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคตวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสามร้อยห้าสิบสอง พระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา อันหนึ่ง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการและประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดรด้วย ทั้งนี้เวลา แปดนาฬิกา พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคน พร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลและราชนิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์ไปถวายราชสดุดี และเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า เนื่องในวันที่ระลึกจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคณะองคมนตรีไปวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์